ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Odin Valhalla Rising นะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับนักธนูนะฮะต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวฟาร์มที่ดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะเออตอนนี้ผมให้เป็นนักธนูกับ mage นะที่ฟาร์มดีมากๆนะครับในช่วงต้นเกมกลางเกม late game เนี่ย สองอาชีพนี้คือแบบโอ้โห เทียบกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยสำหรับนักธนูนะครับผมอาชีพนักธนูหรือว่า sniper ในเกม Odin นะครับก็เป็น damage ระยะไกลนะครับผมมี skill โจมตีที่ต่อเนื่องนะเออนักธนูเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเก่งเลยเนาะผมลองเล่นแล้วเนี่ยโคตรเก่งโคตรแรงนะครับแล้วก็ตีเร็วมากๆเลยเพราะว่าเขามี skill ที่ช่วยเพิ่ม Attack Speed ให้ตัวเองด้วยนะครับผม และมี skill พวกล็อกขาพวกตาบอด พวก stun นะครับ slow คือแบบครบเครื่องนะครับแม้กระทั่งแบบ skill ดูดเลือดมันยังมีเลยครับเออค่อนข้างโกงนะฮะสำหรับนักธนูในเกมนี้นะเออตอนนี้ลังเลนะครับเอาตรงๆเลยเนี่ยผมเนี่ยลังเลมากๆว่าผมจะเล่นนักธนูแอดหรือว่า mage ดีสามอาชีพนี้แหละตอนนี้กำลังลังเลอยู่นะครับเออ เดี๋ยวพาไปดู costume ก่อนดีกว่านะครับผมอ่าชุดเนี่ยว่าจะสวยแค่ไหนนะ นี่อันนี้จะเป็นชุดระดับสีส้มนะครับผมถ้าเทียบกับเกม Night Crow ก็จะเป็นแบบสัตว์แดงนะเออนี่ชุดประมาณนี้เลยนะครับแบบค่อนข้างจะ อลังการงานสร้างเลยนะครับสำหรับนักธนูเนาะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นชุดสีทองนะครับพวกชุด costume พวกนี้เนี่ยจะเพิ่มพวก Attack Speed ด้วยนะครับผมแล้วก็ความเร็วในการร่ายนะครับพวก Cast Speed นะครับเออแล้วก็มี stat เพิ่มเป็นพวกแบบพวกอ่าแม่นยำพวกป้องกันพลังโจมตีอะไรประมาณนี้เนาะ เออ แต่ผมคิดว่าแบบสีม่วงมันก็เหลือๆแล้วครับเอาจริงๆนะเกมนี้อ่ะ เออถ้าไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ยสีม่วงก็เพียงพอต่อการเล่นเกมนี้แล้วนะครับแต่ถ้าให้ดีก็สีทองคือจบๆเลยนะครับเล่นได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับสีทองในเกมนี้ นะฮะสวยมากสวยมากทีนี้เราจะมาดู skill ของอาชีพนักธนูดีกว่าหรือว่า sniper นะว่ามี skill อะไรบ้างนะครับเออ skill แรกเป็น skill โจมตีธรรมดาเลยนะครับผมระยะโจมตีคือสิบเมตรไม่ได้มี debuff อะไรเพิ่มเติมเนาะแล้วก็จะมี combo อ่าเป็น skill นี้นะครับเป็นเป้าหมายหมู่สองเป้าหมาย นะฮะตรงนี้ก็ไม่ได้มี debuff อะไรเพิ่มเติมนะครับเป็น skill combo แต่ skill นี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องสร้างนะครับเป็น skill craft เนาะเออนี่ไว้ค่อยทำทีหลังก็ได้นะครับผมถัดมาจะเป็น skill buff นะครับอ่าตรง skill buff นี้ก็จะเพิ่มหลบหลีกให้เรานะครับผมเจ็ดสิบสองวินาทีนะเออนี่ก็สามารถอัพเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า skill ถัดมาจะเพิ่ม Attack Speed ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เจ็ดสิบกว่าวิเช่นเดียวกันเนาะ นี่เห็นไหม skill มีเพิ่ม Attack Speed ด้วย หมายความว่าตีธรรมดาเนี่ยมันเร็วกว่าอาชีพอื่นแน่ๆครับอาชีพนี้นะ ถัดมาจะเป็น skill โจมตีอีกหนึ่ง skill นะครับ ที่เวลาเราใช้แล้วเนี่ยจะผลักเป้าหมายกระเด็นออกไปด้านหลังด้วยนะครับผมเออก็ถือว่าเป็นแบบ ซี ซี skill หนึ่งนะผมว่านะเออเพราะว่าเราสามารถสร้างระยะระหว่างเรากับศัตรูได้นะครับผมทำให้เรายิงฟรีได้ง่ายขึ้นนะครับ ถัดมาจะเป็น skill เดี่ยวเหมือนกันนะครับผม skill นี้จะทำให้เป้าหมายติดพิษนะครับเอออันนี้คือโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะทำให้เป้าหมายติดพิษนะครับอ่าเวลาติดพิษเนี่ยจะทำให้เป้าหมาย movement speed ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมี damage over time เกิดขึ้นด้วยนะครับผมมี dot เกิดขึ้นนะเออ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีเออนี่สี่วินาทีนะครับ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ skill ถัดมาเป็น skill combo นะครับผมจาก skill ยิงพิษเนาะ skill นี้จะเป็นการยิงสามดอกนะครับ จะไม่มีพวก debuff อะไรเอฟเฟกอะไรนะครับอ่าถัดมาจะเป็น combo ต่อจาก skill ยิงสามดอกนะครับ ก็คือ skill ดูดเลือด <laughs> เออฟังไม่ผิดครับผมธนูเกมนี้มีดูดเลือดครับ แต่ว่าต้องบอกว่าดูดเลือดเนี่ยเขาไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ ดูดเลือดเนี่ยแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ตัวเองทำได้ แต่เอาจริงๆอ่ะ skill นี้ damage สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คิดว่าแรงแรงมากๆครับในช่วง late game นะ น่าจะดูดเลือดได้พอประมาณเลยอ่ะ คือเกมนี้อ่ะต้องเข้าใจก่อนว่าเราจำเป็นต้องปล่อย bot ฟาร์มตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ อาชีพไหนที่มีดูดเลือดเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ เพราะไม่ต้องมาเติมยาบ่อยนะฮะ สามารถปล่อยฟาร์มได้ชิวๆเลยนะบางอาชีพเนี่ยมี skill damage อย่างเดียวอาจจะต้องมาเติมยาบ่อยๆนะครับผม เพราะมอนเกมนี้ตีแม่นแม่นแล้วตีแรงๆนะครับ ใช่ อันนี้ก็จะได้เปรียบในด้านการฟาร์มนะครับผมพลังโจมตีก็ไม่แย่นะ สี่ร้อยห้าสิบ นี่คือเยอะมากนะครับ ถัดมานะครับเป็น skill ล็อกขานะครับผมเป็น skill เดียวเหมือนกันเนาะเออล็อกขาให้เป้าหมายเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ สาม วินาที อัตราการติดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ต้องมาลุ้นนะครับว่าล็อกติดหรือไม่ติดนะครับ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สาม วินะฮะ หลังจากนั้นจะเป็น skill combo จากล็อกขานะครับ ก็คือ skill ระเบิดหมู่ skill นี้เลยนะ เออ stun สามวินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วครับ ซี ซี สอง skill แล้วนะ เออรวมกับยิงกระเด็นด้วยนะครับผมเอาเรื่องนะ แต่ว่า skill stun เนี่ยจะโดน สาม เป้าหมายนะครับผม ถัดมาจะเป็น skill โจมตีนะครับ เป็นโจมตีเดี่ยวเนาะ เวลาเราใช้ skill นี้เนี่ยจะเพิ่มหลบหลีกให้ตัวเองนะครับผม มันจะมีเรื่องหลบหลีกโดยสมบูรณ์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออ๋อมันคืออะไรนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว confirm อีกทีนึงนะสำหรับ skill นี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติหลบหลีกโดยสมบูรณ์เนี่ยมันการันตีว่าหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยโคตรดีเลยนะครับ skill นี้นะ ถัดมาจะเป็น skill stun นะครับผม เออแต่ว่า skill นี้จะมีเงื่อนไขในการใช้นะ ก็คือเราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราหลบหลีกสำเร็จก่อนนะ เออขึ้น evade เนี่ยเราจะสวนด้วย skill นี้ได้นะครับ stun เป้าหมายได้นะสาม skill แล้วนะ stun นะล็อกขา stun stun Slow จากพิษ โอ้โห แล้วก็ถัดมานะครับผมเป็น skill คล้ายๆเป็น Arrow Shower เลยเนาะ เออ skill นี้เป็น skill หมู่ สาม เป้าหมายนะครับ ความเสียหาย สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือแรงมากนะฮะ แล้วก็ slow เป้าหมายได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ skill นี้นะ skill ม่วงสุดท้ายนะครับผมเป็น skill เดี่ยวนะครับผม อ่า skill นี้เนี่ยจะทำให้เป้าหมายเนี่ยมีความแม่นยำลดลง สี่ วินาทีนะครับผม แล้วก็มากันที่ skill ทองมั้งดีกว่านะครับ อ่า skill ทองนี้คือร้อยล้านนะ skill ทองอีก skill คือร้อยสิบล้านนะครับ เออสามารถใช้ทองซื้อได้นะครับ ทุก skill เลย บาง skill ใช้ไม่ได้แค่ skill เดียวมั้ง skill นี้ครับอย่างเดียว skill อื่นซื้อได้หมดนะครับ ถ้าไม่ใช่ passive เนาะ เออ skill นี้จะทำให้เราเป็นอมตะ สาม วินาทีนะครับ คุณฟังไม่ผิดครับ อาชีพธนูเกมนี้มีอมตะด้วยครับ สาม วินาที เอาง่ายๆคือถ้าเกิดคุณใช้ skill นี้ถูกจังหวะเนี่ย คุณอาจจะหลบ skill โจมตีของศัตรูได้บาง skill แล้วคุณสวน skill ไปเนี่ย มีหวังน่าอาจจะชนะได้นะครับผม เอาเรื่องนะ เดี๋ยวนะผมกำลังงงอยู่ว่าธนูมีอมตะหึ อย่างวะ <laughs> มาได้ไงก่อนใช่ไหมสามวิด้วยนะครับ ถือว่าไม่แย่เลยนะครับสำหรับ skill นี้ แล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างแรงพอสมควรเลยก็ ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill สุดท้ายนะครับผมเป็น skill โจมตีหมู่ สาม เป้าหมายนะครับ skill นี้เนี่ยอ๋อจะ damage ไม่ได้แรงมากนะครับผมแต่ว่าจะเพิ่ม movement speed ให้ตัวเองด้วยนะฮะแล้วก็จะทำการ mark เป้าหมายไว้อ่าที่ขึ้นเรดาร์ที่หัวอย่างเงี้ยนะเออตอนนี้ผมเข้าใจว่า อ่าการ mark เป้าหมายเนี่ยจะทำให้เป้าหมายเนี่ยไม่สามารถ wind walk ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าผมลองเช็ค skill ทุก skill แล้วเนี่ยอ๋อไม่มี skill ไหนที่สามารถแบบ mark ได้แบบนี้เลยครับผมหมายความว่าถ้า assassin หายตัวเนี่ยมีแค่ skill นี้ skill เดียวที่สามารถเปิด หายตัวของ assassin ได้นะครับผมก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะ skill นี้ทั้งการ พี วี พี แล้วก็ พี วี อี เลยนะครับผม เออดู skill แล้วแบบ ดูดูมันเก่งเนาะเออนักธนูนะครับในเกม Odin เนี่ยเนาะเดี๋ยวมาดู passive คร่าวๆกันบ้างดีกว่านะครับผมดูคร่าวๆพอเนาะ passive เนาะเพราะ passive ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะจำเป็นต้อง drop จาก monster หรือไม่ก็ต้อง craft เองเท่านั้นนะครับมีพวกหลบหลีกนะครับผมเพิ่ม critical นะฮะเพิ่มความเสียหายระยะไกล เออ มีอันนี้น่าจะเป็นแบบ มีโอกาสที่ทำให้แบบว่าเป้าหมายเนี่ยติด slow ด้วยนะครับผมอ่าเพิ่มฮิตระยะไกลนะครับเพิ่ม cri อีกแล้วครับผมเออ skill นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะหมายถึงว่าเวลาเราเลือดหายไปเนี่ยจะมีอัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้นนะครับผมในกรณีเราเลือดน้อยนะอันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์เลยนะครับผม เออแลดูดีนะเออสำหรับนักธนูในเกม Odin Valhalla Rising นะครับผม ลองเล่นแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าผมชอบมากกว่าแอดแล้วอ่ะเอาตรงๆนะตอนนี้อ่ะ อืมแอดเนี่ยที่ผมลองเล่นดูมันมีข้อเสียคือแบบ skill หายตัวมันมันไม่ได้ยืดหยุ่นขนาดนั้นนะครับ skill หายตัวมันมีเงื่อนไขในการใช้ ซึ่งแบบเราใช้เปิดไม่ได้นะ skill หายตัวใช้หนีอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้อาชีพนี้ก็เลยเป็นเป็นอันดับแรกๆที่ผมจะเลือกเล่นเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันฟาร์มดีตั้งแต่ต้นเกมยัน late game เลยนะเออมันดีมากๆนะครับสำหรับอาชีพนี้นะ อืม ลองดูนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ใครสนใจเข้า Discord เกม Odin Valhalla Rising เนี่ย ผมทำ Discord ไว้พูดคุยแล้วนะ เออแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมช่วงนี้จะมี stream บ่อยเลยนะเออสำหรับเกมนี้นะครับ มาพูดคุยมาทักทายกันได้นะครับผมขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ